สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม คลิปนี้เราจะมาดู Evangelion Collection กันครับ อยู่ข้างหน้านี้แล้ว แต่พิเศษก็คือเจ้ากล่องนี้เลยครับ Happy Meal จากญี่ปุ่น Japan McDonald ครับ Limited Edition ฉลองครบรอบ Evangelion 30 ปีนั่นเองนะครับผมเป็น Limited Edition ที่ McDonald's Happy Meal นะ ต้องไปซื้อ Happy Meal แล้วเหมือนว่าจะต้องสุ่มจับฉลากได้นะ ไม่ใช่ว่าซื้อกันได้ทุกคนด้วยนะครับ ราคาเนี่ยที่ญี่ปุ่นนี่เลยครับ ตามโปสเตอร์จะอยู่ที่ 3,900 เยนครับผม ตีเป็นเงินไทยประมาณ 900 บาท แต่อันเนี้ยต้อง pre-order กับพ่อค้าที่เขาเหมือนมีเพื่อนหรือว่าบินไปที่ญี่ปุ่นนะแล้วก็ไปจัดกลับมาให้เราอะนะครับผม โดนมา 3,700 แต่ไม่ใช่เยนครับ บาท แต่ตอนนี้เห็นเหมือนราคาพุ่งไป 4,500 5,000 แล้วนะ เพราะว่าเหมือนจะหมดแล้ว limited ไม่แน่ใจว่ากี่ชิ้นเหมือนกันที่ McDonald's เขาปล่อยออกมานะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะไป unboxing กันมีความลับจะบอกครับ ความลับก็คือผมไม่เคยดู Evangelion เลยครับผมเนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปี 1995 ครบรอบ 30 ปีใช่ไหมมันเรียกอะไร Neon Genesis Evangelion ใช่ไหมครับ รู้สึกว่าตอนนี้มีฉายทั้ง Netflix แล้วว่าเดี๋ยวจะลองดูเหมือนกันลองป้ายยาคอมเมนต์หน่อยสิสำหรับคนที่ดูแล้วชอบเป็นแฟนๆของ Evangelion เนี่ยเหตุผลที่จะต้องดู Evangelion ห้ามพลาดเลยอะไร เดี๋ยวจะได้ไปตามไล่ดูนะครับ นี่ขนาดยังไม่เคยดูเลยนะ แต่ข้างหน้าก็มีของสะสมหลายชิ้นแล้วนะครับผมที่ซื้อเก็บเพราะว่าชอบชอบเหมือน gundam เลยนะ ก็เคยดูแต่ดูไม่จบนะครับผมแต่ชอบตัวหุ่นตัวดีไซน์โมเดลอ่ะมันเท่ดีก็เลยซื้อเก็บเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้จัดแบบเยอะบ้าคลั่งเหมือนแบบอะไรที่ชอบนะ ชิ้นแรกที่ได้มาเป็นของ Evangelion เลยก็คือ 2 ตัวนี้bandai นะ อารมณ์ gunpla ใช่ไหมครับ เคยรีวิวไปนานและหลายปีไปบ้านเก่าแล้วไปค้นเจอกล่องเนี่ยไอ้ gunpla gundam เนี่ยเต็มเลย แล้วก็ไปเจอ EVA 01 กับ EVA 02 ตัวนี้แกะออกมา เฮ้ย เท่ดีสวยดีนะ รู้สึกว่าจะเป็นของญาติกันน้องชาย เอาไปเก็บไว้ที่บ้านเก่าแล้วเขาก็บอกว่าเอาไปเลย 2 ตัวนี้ลงคลิปไปรู้สึกว่าจะใน TikTok มั้งหลายๆ คนบอกว่า rare มากเก่ามากเหมือนน่าจะเป็นรุ่นแรกของ gunpla ของอีวาเลยนะครับนะก็เท่ดี 2 ตัวนะแล้วก็มีไปจัดถังป๊อปคอร์นนะจากเมเจอร์นะครับผมอันนี้หลายๆคนก็น่าจะมีรับปีที่แล้วอยู่ดีๆก็ออกมาเหมือนมันมีหนังอะไร Evangelion สักอย่างมั้งไม่ได้ไปดูเหมือนกัน <laughs> แต่เนี่ยถังมันสวยนะครับผมเท่เลยนะอันนี้ก็เอามาวางคู่กับถัง gundam อยู่ก็เจ๋งดี แล้วก็มีตัวนี้นะเจ้าอีวาอ้วนนะครับผมเป็นงานพี่จีนนะมี gundam อ้วนอะไรเงี้ยออกมาเป็นซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่อ้วนนะเห็นแล้วก็ชอบอะไรแบบนี้ลงพุงเหมือนตัวเอง <laughs> และอีกหนึ่งกล่องก็คือ Funko Pop ครับ เก็บอยู่แล้ว Funko Pop นี่เลย Evangelion 01 นะรหัส 747 อันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะ เดี๋ยวโบนัสท้ายคลิปเดี๋ยวแกะให้ดูกับกล่องนี้ด้วยนะครับ เรื่องนี้ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยครับผม เมื่อก่อนตอนที่เห็น Evangelion ครั้งแรก 01 นะตัวสีม่วงนะ หน้ามันดูแบบเหมือนผู้ร้ายอะแอบไปคิดว่ามันคือตัวร้ายใน gundam <laughs> มาแกะดูกันเลยครับผมค่อยๆแกะนะกะว่าเดี๋ยวจะเก็บโชว์ไว้ในกล่องแบบนี้แหละสวยๆนะครับผมฟืบสไลด์ออกมาแล้วนี่เลย3ชิ้นมีคู่มือด้วย น่าจะสอนวิธีแปลงร่างแหละนะครับใช่แล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับกล่องก็สวยเลยนะครับดีไซน์มาข้างในนี่มีลายด้วยนะเป็นเหมือนแบบว่าลิฟต์ใช่ไหมที่วานอยู่อะไรเนี่ยข้างบนเขาบอกเหมือน elevator open ที่เปิดลิฟต์ออกมาอู้ข้างใต้ข้างบนนี้ก็มีลายด้วย กล่อง packaging สวยงามนะครับมีโลโก้นะ Evangelion 30 ปี McDonald นะครับแล้วก็ข้างหลังนี่บอกเลยว่าใครเป็นตัวอะไรอยู่ตรงนี้นะนี่เลยมี EVA 00 01 02 บอกตรงๆรู้จักแต่ 01 กับ 02 นะตัวนี้แอบไป search หาอยู่เอ๊ะมันตัวอะไรอย่างที่บอกว่าไม่เคยดู ก็เปิดหา EVA 03 04 05 มันมีหลายเบอร์ใช่ไหมเอ๊ะไม่ใช่จนแบบว่า search ว่า Evangelion Orange and White ขาวกับส้มแล้วโผล่มามันคือ EVA 00 เฮ้ยมีย้อนกลับไป 00 อีกด้วยตอนแรกนึกว่าตัวร้าย <laughs> มาเริ่มดูจากอันไหนก่อนดีครับผม 00 01 02 หรือว่าอย่างนี้ดีกว่าปกติแล้วเราสั่ง Happy Meal มากิน หยิบอะไรกินก่อนผมส่วนใหญ่นี่เลยดูดน้ำก่อนเสร็จแล้วก็หยิบเฟรนช์ฟรายกินแล้วค่อยกินเจ้าเบอร์เกอร์อันสุดท้ายนะครับอ่ะงั้นเรามาดูแก้วน้ำนี่ก่อนเลย McDonald's Cup ใส่น้ำอัดลมหรือน้ำอะไรที่เราสั่งมาก็แล้วแต่ตัวนี้เป็น 00 ปุ๊บปุ๊บมันไม่มีกฎไม่มีอะไรเลยนะก็เป็นขนาดเหมือน1ต่อ1นะครับผมข้างบนก็มีโลโก้ McDonald's แล้วก็พวกโลโก้สัญลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็ตัว M แน่นอนสีเหลืองมาแก้วสีขาวนะครับเปิดยังไงเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาบอกว่าจะต้องเอาฝาตัวนี้ออกก่อนข้างหน้า อ่ะแกะจึ๊บนี่ออกมาแล้วเราก็จะเห็น EVA 00 อยู่ข้างในนี้แล้วนะครับผมตัวนี้อารมณ์นี่เลยรูปทรงโล่แน่นอนฝานี้ก็ดีครับทำเป็นแบบว่างอขึ้นมาตรงนี้เหมือนอารมณ์แบบแก้วเอาไว้ซิปใช่ไหมถ้าเราปิดตรงนี้กลับไปแบบนี้อ่ะก็ใช่ให้โยกอันนี้ออกมาเลยเปิดขึ้นมานี่เห็นไหมบานพับมันจะเห็นอยู่ปุ๊บมาข้างหลังแล้ว แล้วให้พับตรงนี้เก็บด้วยแบบนี้ ตึ๊ด ตึ๊ด พับมาอย่างนี้อ่ะอยู่แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะต้อง กาง ตัวแขนออก ต้องแยกอันนี้ออกก่อนยกขึ้นฟึบอ่ะอารมณ์ Transformers แต่แบบเวอร์ชันง่ายๆตึ๊ด แล้วก็ยกแขนอันนี้ขึ้นอ่ะ ฟึบบิดออกมานะครับ ฮึบฮึบ โอเค แขนข้างซ้ายจะมีรูอันนี้ไว้เสียบโล่แล้วเราก็กางขานี้ออกมาจบแล้วปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอาโล่นี้เสียบ ไว้ที่มือ โชเดะ เราก็ได้ EVA 00 นะครับผม นี่เลยปึ๊บ ตึ้งมาดูกันใกล้ๆครับ สีเสือก็ลงมาอารมณ์ของเล่นนะ แต่ก็ถือว่าเข้มนะ แล้วก็คมนะครับ ไม่มีแบบว่าสีตรงสีแตกอะไรนะ ตัวแก้วก็เงาๆมาใช้ได้นะครับผม ก็ถือว่าเด็กๆน่าจะชอบอะแต่คิดว่าผู้ใหญ่อะชอบแบบนี้มากกว่าเท่ดีของเล่น McDonald's ว้าวเลย อันที่สองครับที่เราจะมากินกันก็คือ French fry มันมีอันนึงแบบว่าโผล่มาตอนแรกนึกว่าแบบดึงออกมากินได้ด้วย <laughs> กดเหรอ เฮ้ยใช่ใช่ใช่ เหมือนกดแล้วมันจะเด้ง นี่ไง มันเป็นปุ่มกด อ่ะ ใช่ไหมดูคู่มือก่อนสิ นี่ ดึงออกมาแล้ว เป็นอาวุธของ 02 นั่นเอง งาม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 เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ยืดยืดยืด นี่ไง ยืดออกมาแล้ว ขาออกมาแล้วนะครับ เฮ้ย นี่เลยมันปีศาจเฟรนช์ฟรายเป็นหัวเฟรนช์ฟรายเออ อ๋อ นี่ยืดเท้าออกมาได้จ้าจ้าจ้ามีเท้าซ่อนอยู่ใต้กล่อง แล้วก็มีเกราะอันนี้ ตรงนี้เขาบอกว่าให้เอาออกมา ทำไมต้องดึงออกอ่ะ อ๋อ แค่แยก โยกได้ โยกได้ อ่ะ เสร็จแล้วให้เปิดฝาหลังครับตรงนี้ ฝา นี่ไง โยกมาแล้ว เห็นด้านหลังแล้วนะ ปุ๊บ ออกมาปิดไว้ข้างหลังแบบนี้ ซึบซึบแล้วเราก็จะ โยกแขนลงมา ดันออกมาข้างหน้า เราก็จะได้แขนตืด ตืดออกมาแบบนี้ แล้วก็โยกลงมาตรงนี้เป็นแขนฟรุฟนี่เป็นเกราะเฟรนช์ฟราย <laughs> มีโยกขยับได้นิดนึงนะ เออ แต่หมุนไม่ได้นะครับผม แล้วยังไงต่อ บ่าตรงนี้จะอยู่อย่างนี้เลย นะ อารมณ์เป็นเหมือน EVA 02 เป็นเกราะ เออ นะ ก็เท่ดี มันมีตรงนี้มีรูอยู่ก็คือให้เสียบอยู่ตรงแขน มันไม่ได้ถือ เวิร์บอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับเฟรนช์ฟรายแล้วเขาบอกว่าไอ้รูนี้เอาโล่นะของ 00 มาเสียบเล่นได้เหมือนกันนี่เดี๋ยวลองดูซิ ก็เจ๋งดี mix เล่นกันได้ด้วยนะครับผม อีวา02 French Fry ครับผมนะชอบตรงแบบว่าตัว M อยู่ตรงเกราะหน้าอกตรงนี้เท่ดีนะ หัวแขนตรงนี้เกราะอารมณ์แบบว่าอลังการดีอะ French Fry นะครับ สีก็โอเค สีแดงตัดกับเหลืองนะ สีมันก็ใช่อยู่เป็น 02 อยู่นะครับ นะเออโอเคเลยที่บงที่บ่าออกมานะรออยู่ และชิ้นที่ 3 กับ Big Mac นี่เลย Double Patties มาครับชีสมาแบบนี้ไซส์เนี่ย1ต่อ1เหมือนจะใหญ่กว่า Big Mac จริงๆด้วย เดี๋ยวนี้รู้สึก Big Mac ไม่ค่อยใหญ่นะ <laughs> มาดูกันสิอีวา01 นั่นเองครับ กับแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ นี่เลยเริ่มเขาบอกว่าแยกนี่เลยขนมปังเบอร์เกอร์ ชิ้นบนฟุบออกมาแล้ว 1 ฝาแล้วก็มีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่ เป็นเหมือนเลเซอร์ฐานเป้าอะไรสักอย่างเนี่ย ใครดูอีวา มันน่าจะมีอะไรจาก anime ใช่ไหมอันเนี้ยก็แกะออกมาฮึบอึบ แล้วเขาบอกว่าให้เอามาเสียบตรงนี้ แบบนี้กับขนมปัง มันคืออะไรจ้าคอมเมนต์บอกหน่อยจ้าแฟนๆอีวา อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวนี้เลยนะครับผมแยกชิ้นวางไว้แบบนี้ เราก็จะเห็น นี่เลยนะ เนื้อ patty แบบนี้อยู่ข้างในแล้วก็เห็นนี่แหละอีวา01ซ่อนอยู่กึบกึบนี่แยกชิ้นตึ๊ดตึ๊ด ออกมาแล้ว แล้วก็ยื่นมันออกมาฟึบนี่เลยครับผมอารมณ์เหมือนตลับอะไรไม่รู้ มีอีวาซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปุ๊บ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 เปิดยืดยืดแยกแยกมันออกมานี่แหละแค่นี้เองนะ ฮึบบิดออกมาขาตรงนี้ฟึบบิดตรงนี้ขาออกมาเฮ้ยทำไมเท้ามันอันไหนหน้าไหนหลัง ทำไมมันไปฝั่งนู้นล่ะอึ๊บอ๋อนี่ไง เราต้องบิดออกมาอย่างนี้ ตึ๊ดหัวโยกได้นิดนึงเหมือน 02 ตรงนี้เกาะเกิดอะไรไม่ได้แล้ว แขนมีข้อศอกนะครับ หัวไหล่โยกได้ ขามีเข่าไหม01 เข่ามีแต่หมุนได้โยกไม่ได้นะครับ โยกได้แต่ตรงต้นขานะครับ นี่เลยแล้วเราก็วางจุ่มอย่างนี้เหรอจึ๊ส โอเคนะต้องจัดท่าดีๆ ถึงจะยืนได้อยู่ อ่ะอาวุธของ 02 ตรงนี้มีสลักมาให้นะเสียบได้เหมือน 02 แต่โล่นี่แหละฟึบ เห็นรูแต่ตรงขนมปังอันนี้นะ เราก็จะได้อีวา01 นี่เลย พร้อมอาวุธโชโชแบบนี้แล้วก็มีตัวเป้าเรดาร์อะไรไม่รู้อันนี้ 1 อันเย่สีอีวาในกล้องอาจจะดูแบบน้ำเงินน้ำเงินนะ แต่ของจริงมันก็ม่วงแต่ม่วงเข้มๆอ่ะแต่แบบสีไม่ค่อย เหมือนอีวาเท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแปลกๆอยู่นะครับนะขนมปังเบอร์เกอร์ชีสเชิ้ตผักก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มีเม็ดงาด้วยdetail ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ครบแล้วครับทั้ง 3 ตัวนี่เลย 00 นะครับ 01 แล้วก็ 02 ครับ Happy Meal McDonald's 30 ปี Evangelion ครับผม ชอบตัวไหนมากที่สุดครับ ส่วนตัวแอบชอบ 02 French Fry นะเท่ดีนะครับผม เสียดายบ้านเราน่าจะมีบ้างนะ McDonald's Happy Meal นะ น่าจะเอาเข้ามาบ้าง แต่เขา limited ญี่ปุ่นแหละ นะแฟนๆ Evangelion กับ McDonald's น่าจะถูกใจชุดนี้นะครับ ผมก็นะแอบชอบเลยเจ๋งดีนะ เป็นของเล่น Happy Meal ที่ว้าวจริงๆ แต่อย่าไปกินเยอะนะฟาสต์ฟู้ดนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบนี้นะ บอย โบนัสพิเศษตามสัญญาครับกับ Funko Pop Animation 747 Evangelion นั่นเองครับ กับ EVA Unit 01 ครับ เป็น Pop ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ 6 นิ้ว ลายนี้จะออกนะครับ มีเป็นตัวละครนะ ชินจิ เร แล้วก็อาสุกะนะครับ แล้วก็ EVA Unit 014 ตัวนี่เลยตามด้านหลังกล่องนี้นะครับ ได้เป็นมือ 2 มานะครับผมจากกลุ่มฟังโกะที่เมืองไทยนี่แหละ ตอนนั้นพอเริ่มเห็นแล้วแบบ เอ้ยพอสั่ง gundam ไปแล้วด้วยนะ น่าจะมีอีวาเห็นเขาปล่อยมาก็แจ๋วดีราคานะตอนนั้นจะ1,500 2,000อะไรประมาณนี้แหละนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันมี Pop Protector มาแบบนี้ให้ยังไม่เคยแกะเลยอ่ะมาส่วนใหญ่คนที่เล่นฟังโกะเขาก็จะไม่ค่อยแกะกันหรอกอยู่ในกล่องโชว์อย่างนี้ นี่เลย Nerf Only นะมีโลโก้ตรงนี้มาด้วยปึ๊บนี่ลายที่กล่องข้างหลังก็มีเป็น Lift Nerf Only อย่างนี้มาของอีวาด้วยนะครับ background ให้นะฟังโกะก็ใส่มา ครั้งนี้ออกมาเลยเจ้า 01เป็นสไตล์ Funko Pop หัวโตโมเดล นี่นะจะไม่มีจุดขยับนะครับสำหรับ Funko Pop นะ สีลงมานะ อันนี้แอบม่วงสวยกว่า McDonald's นะครับนะสกงสเกลมันจะเป็นฟังโกะหน้าตาจะแบบบานๆหัวโตหน่อยนะ แต่ก็ดูก็รู้ว่าคือ Evangelion นั่นเองนะครับนะก็โอเคตัวนี้ถือว่าเป็นพ็อปที่ถือว่าใช้ได้สวยเลยนะ แฟนๆอีวาน่าจะชอบก็ลองไปหาสะสมกันนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้ McDonald's ที่ญี่ปุ่นหมดหรือยังนะครับผมก็น่าจะโดน resale กันตอนนี้ใครอยากได้ก็ลองดูกันบนกลุ่มนะกันดง gundam อีวานั่นจะมีแหละนะครับผมเอาละไปละวันนี้ Peace.